สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนู แกงขี้เหล็กใส่ปลาทูเค็มขาหมูรับประทานกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้เลยค่ะ วัตถุดิบของเราเราก็จะมีใบขี้เหล็กนะคะ และก็จะมีขาหมู ต้นหอมผักชี ชะอม ใบแมงลัก หัวหอม พริกสด ข้าวแช่ ปลาทูเค็ม และก็ใบยะนางนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะนำนะคะขี้เหล็กไปต้มน้ำทิ้ง 1-2 น้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาเพียงแค่เขาลวกมาเท่านั้นค่ะ มันจะทำให้ขม และเราก็จะนำขาหมูนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำรับประทานนั่นเองค่ะ เมื่อเราหั่นขาหมูนะคะ เสร็จสิ้นแล้วเราก็จะมาหั่นนะคะปลาทูเค็มของเรานะคะ ให้เป็น3ส่วนนั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะมาปั่นใบยะนางนะคะ เราจะปั่นให้ละเอียดเพื่อจะกรองเอาน้ำใบยะนางไปแกงนั่นเองค่ะ เราก็จะมาตำข้าวเบือหรือข้าวแช่นะคะ ให้ละเอียด พอข้าวละเอียดแล้วเราก็จะใส่พริกใส่หัวหอมลงไปเลยนะคะ เราจะมาเด็ดนะคะใบแมงลักและก็ยอดชะอม ต้นหอมผักชีของเราเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เวลาเราแกงจะได้ไม่เสียเวลา เราจะนำขี้เหล็กของเรานะคะที่เราต้มทิ้งไว้นะคะ ไปล้างน้ำนะคะ และก็บีบน้ำทิ้งนะคะ ให้สะเด็ดหรือให้หมาดๆนั่นเองค่ะ และเราก็จะนำมาโขลกนะคะ หรือมาตำนั่นเองค่ะ ส่วนขี้เหล็กของเรานะคะ ใครชอบละเอียดก็ตำละเอียดได้เลยนะคะ ใครชอบหยาบๆก็เอาเพียงแค่พอหยาบๆนะคะ เมื่อเราตำเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะตักนะคะ ขี้เหล็กของเราลงภาชนะหรือลงหม้อนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะเตรียมนำไปแกงนั่นเองค่ะ เราจะเทน้ำล้างครกนะคะ ลงไปด้วยนะคะ นี่แหละเสน่ห์ของความอร่อยก็คือน้ำล้างครกนั่นเองค่ะ และเราก็จะนำนะคะหม้อไปตั้งไฟเลยค่ะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ ตามลงไปด้วยชูรส ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ให้น้ำเดือดค่ะ เมื่อน้ำของเราเดือดนะคะ เราก็จะใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ ตามลงไปด้วยปลาทูเค็มนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะคนเล็กน้อยนะคะ และเราก็จะใส่นะคะขาหมูตามลงไปด้วยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ให้ขาหมูปลาเค็มของเราสุกได้ที่นะคะ ตอนนี้ขาหมูของเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็เข้าน้ำเข้าเนื้อเข้ารสชาติแล้ว เราก็จะมาเพิ่มความหอมด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็พริกสดของเรานั่นเองค่ะ และเราก็จะคนคลุกเคล้าค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ แกงขาหมูใส่ปลาทูเค็มของเราค่ะ ก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชม เข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ และพบเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย